มาถึงคิวของ U19 ซึ่งเราก็ไม่คาดคิดเหมือนกันนะครับว่าจากฟอร์มในรอบแบ่งกลุ่มเนี่ยจะเดินทางมาถึงรอบนี้ได้ผมวางเป้าหมายว่าทีมชุดนี้อย่างขี้เหร่สุดคือรอบรองชนะเลิศแต่การเดินทางมาถึงรอบชิงถือว่าเกินเป้า สนามเนี่ยจุถึง 50,000 คนนะครับในรอบชิงชนะเลิศผมว่าบรรยากาศมันก็คงจะค่อนข้างครุกรุ่นเหมือนกันและก็เป็นบททดสอบให้น้องๆกับการเจอเจ้าภาพที่เข้ามาถึงรอบชิงแล้วแฟนบอลอินโดก็บ้าบอลด้วยอินโดในชุดนี้ ก็จะมีตัวโอนสัญชาติมานะครับที่มีเชื้อสายเป็นอินโดไม่ว่าจะเป็นลูกครึ่งลูกเสี้ยวเนี่ยก็ยังมีอยู่ในชุดนี้นะครับครับวันนี้นะครับจะมาพูดถึงความพร้อมของน้องๆ U19 ทีมชาติไทยนะครับที่จะลงแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศกับทางอินโดนีเซียเจ้าภาพนะครับซึ่งถ้าเราสังเกตกันเนี่ยในระดับอาเซียนการแข่งขันในรอบปีนี้เนี่ยอินโดจะเหมาหมดเลยนะครับทุกรายการซึ่งถามว่าเขาชิงความได้เปรียบได้ไหมเนี่ยเพราะว่าผลงานของเขาโดยรวมก็ถือว่าค่อนข้างดีแต่ว่าอย่าง U16 เนี่ยอาจจะเสียโอกาสไปนิดนึงเพราะว่าถ้าพูดถึงด้วยศักยภาพเขาก็ดีพอจะไปถึงนัดชิงได้แต่ปรากฏว่าทีมไทยนะครับทำได้อย่างยอดเยี่ยมและสามารถเข้าไปเล่นกับออสเตรเลียสนุกคราวนี้มาถึงคิวของ U19 ซึ่งเราก็ไม่คาดคิดเหมือนกันนะครับว่าจากฟอร์มในรอบแบ่งกลุ่มเนี่ยจะเดินทางมาถึงรอบนี้ได้ผมวางเป้าหมายว่าทีมชุดนี้อย่างขี้เหร่สุดคือรอบรองชนะเลิศแต่การเดินทางมาถึงรอบชิงถือว่าเกินเป้ากับฟอร์มการเล่นซึ่งถูกวิพากษ์วิจารณ์มาตลอดนะครับในรอบแรกที่ผ่านมาส่วนผลงานถ้าถามเป็นขั้นบันไดไหมเนี่ยผมว่ามันจะกระโดดในรอบรองที่เจอกับออสเตรเลียเพราะว่าด้วยความเป็นออสเตรเลียด้วยเราคาดหวังอยู่แล้วนะครับว่าเจอกับออสเตรเลียเนี่ยคือเราต้องสู้ในแบบฉบับที่รับแล้วก็รอโต้กลับและปรากฏว่าเราดันได้ประตูจากการที่ออสเตรเลียมีความผิดพลาดและเขาไม่สามารถเอาคืนได้และก็ต้องชมความยอดเยี่ยมของน้องๆด้วยนะครับโดยเฉพาะเรื่องของเกมรับที่สามารถช่วยกันเล่นแม้ว่าจะเหลือ10คนในช่วง20นาทีก็สามารถต้านอยู่ได้นะครับแล้วก็ทำให้เราได้เห็นแล้วว่าโอเคเรื่องของวิธีการรับมันยังพอมีกันอยู่นะครับแต่เกมรุกเป็นสิ่งที่เอเมอร์สันเปเรรากุนซือของทีมชุดนี้ก็ยังคงต้องพิสูจน์ตัวเองต่อเพราะว่าถ้าเกิดคุณต่อยอดในรายการระดับนี้ไม่ได้คุณจะไปถึงเอเชียรอบสุดท้ายก็ยากเช่นเดียวกันผมเชื่อว่าทุกอย่างจะเป็นบททดสอบตรงนี้เหมือนกันว่าจะได้ไปต่อหรือไม่นะครับเพราะว่าบุรีรัมย์เป็นทีมที่เปลี่ยนโค้ชบ่อยอยู่แล้วนะครับอันนี้พูดถึง part ของทีมชาตินะครับคนจะงงว่าเกี่ยวอะไรกับบุรีรัมย์เผื่อบางท่านไม่ทราบก็จะพูดให้ฟังให้ชัดเจนอีกรอบหนึ่งว่าทีมชาติชุดนี้เนี่ยสโมสรบุรีรัมย์เนี่ยรับผิดชอบเอามาดูแลตาม MOU ที่เซ็นกับสมาคมไว้นะครับในชุดก่อนของยุคท่านสมยศนะครับต่อเนื่องมาก็น่าจะไปลุ้นจนถึงชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายนั่นคือการเสร็จภารกิจถ้าได้ไปเยาวชนโลก U20 ก็เป็นความสำเร็จที่บุรีรัมย์เนี่ยตั้งเป้าหมายไว้ว่าเดินทางมาตรงนี้นะครับเพื่อต้องการพิสูจน์ตัวเองในนามสโมสรว่าสามารถทำทีมชาติประสบความสำเร็จได้แต่ก็เจอแรงเสียดทานในโซเชียลมีเดียเหมือนกันก็เป็นความท้าทายนะครับที่สโมสรเองก็เอา DNA ของทีมมาเป็นเดิมพันนักเตะที่น่าจะเป็นความหวังก็แน่นอนแหละครับธนกฤตโชติเมืองปักแต่ว่าอาจจะไม่ได้อยู่ในช่วงสภาพความฟิตที่ดีที่สุดก็พยายามเล่นประคองทีมแต่เดินทางมาถึงนัดนี้แล้วเนี่ยยังไงต้องออกสตาร์ทตัวจริงแล้วก็ต้องเพิ่มบทบาท ในเกมรุกกับการเล่นร่วมกับเพื่อนให้ได้มากกว่านี้คือธนกฤตเล่นได้อยู่แล้วแต่ปัญหาคือตัวเติมตัวขึ้นไป support สนับสนุนเนี่ยผมว่ามันน้อยเกินไปนะครับสังเกตได้เลยในแต่ละเกมโดยเฉพาะนัดกับออสเตรเลียเนี่ยเรามีโอกาสมากมายในการจะโต้เขาแต่ว่าเราขึ้นไปเนี่ยจังหวะบางทีเดี๋ยวมันเร็วกว่าเดี๋ยวมันช้ากว่ามันยังหาความลงตัวไม่ได้ส่วนข้างบนนะครับเดแคนไรอันก็เป็นความหวังเหมือนกันแต่ถ้าเกิดว่าฟุตบอลยาวของเรามันไม่แม่นนะครับเขาก็อาจจะหาโอกาสในการเก็บบอลไม่ได้เพราะว่าการขยับเคลื่อนที่เนี่ยก็เห็นอยู่ว่าพยายามฉีกตัวออกมารับบอลด้านข้างแต่ฟุตบอลด้านข้างของเราเนี่ยที่โจมตีเป็นหลักเนี่ยประสิทธิภาพก็ไม่ได้มีความแม่นยำสักเท่าไหร่อีกหนึ่งคนที่ต้องชื่นชมก็คือพงศกรสังคโสภานะครับที่มาตรฐานยังคงดีสำหรับการเล่นกับทีมชาติตั้งแต่ชุด U17 เล่นชิงแชมป์เอเชียต่อมาถึงตรงนี้นะครับการเดินทาง มาจากราชบุรีมาร่วมงานก็แสดงให้เห็นว่าถึงแม้จังหวะจากโคนจะไม่ลงตัวกับเพื่อนแต่เขามีจังหวะฟุตบอลทั้งเกมรับแล้วเกมรุกที่มีความขยันเป็นที่ตั้งอันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ผมเคยบอกไปแล้วว่ามันสำคัญมากกับน้องๆชุดนี้นะครับถ้าเล่นวิ่งและช่วยกันไล่เนี่ยมันก็จะเป็นนิยามที่บุรีรัมย์ชอบพูดเสมอตอนคุณเนวินบอกนะครับนักเตะก่อนจะลงแข่งขันช่วยกันเล่นช่วยกันไล่ซึ่งวันนี้ควรจะเห็นภาพแบบนั้นเยอะมากๆกับอินโดนีเซียเพราะเขาเป็นเจ้าภาพสนามเนี่ยจุถึง 50,000 คนนะครับในรอบชิงชนะเลิศผมว่าบรรยากาศมันก็คงจะค่อนข้างครุกรุ่นเหมือนกันและก็เป็นบททดสอบให้น้องๆกับการเจอเจ้าภาพที่เข้ามาถึงรอบชิงแล้วแฟนบอลอินโดก็บ้าบอลด้วยส่วนทางฝั่งของอินโดเองเนี่ยถ้าพูดถึงความพร้อมกุนซือของเขาทำงานต่อเนื่องนะครับการเก็บตัวอาจจะไม่เหมือนกับบุรีรัมย์ที่เก็บตัวอยู่ด้วยกันเป็นปีครึ่งแต่สุดท้ายเนี่ยเมื่อผู้เล่นไม่ใช่หัวกะทิของรุ่นนะครับคือมันอาจจะมีดีกว่านี้แต่ว่าด้วยโครงสร้างต่างเนี่ยเราเข้าใจว่าถ้าต้องไปเก็บตัวกินนอนที่บุรีรัมย์เนี่ยนักกีฬานะครับก็อาจจะไม่ได้ไปจากสโมสรอื่นตรงนี้ก็ต้องแบกรับกันให้ได้กับเรื่องของกระแสความกดดันซึ่งทีมชาติเองก็ต้องเข้าไปชาร์จด้วยว่าเขาทำยังไงให้เกิดจุดกึ่งกลางที่ทำให้บุรีรัมย์เนี่ยยังทำงานต่อได้ใน MOU ที่เหลืออยู่นะครับก็เหลือเวลาอีกพอสมควรเหมือนกันอีกสักประมาณน่าจะเกือบครึ่งปีได้นะครับทำยังไงให้ได้นักเตะที่ดีที่สุดเพื่อให้ภาพของทีมชาติมันออกมาดีกว่านี้ซึ่งอินโดเนี่ยความต่อเนื่องของเขาคือการใช้โค้ชที่ทำเยาวชนเนี่ยอย่างอินดาเซียฟี่เนี่ยนะครับก็เคยทำ U22 ก็คือเล่นในซีเกมที่เจอกับชุดโค้ชละก็เอาชนะไปได้ในซีเกมที่กัมพูชาแล้วก็ทำหลายชุดตั้งแต่ยุคของทางโค้ชโย่งเจอกันก็เคยทำนะครับคือทำมาต่อเนื่องแล้วถอยมาทำ U19 ด้วยตอนนี้เป็นหน้าที่ของเขาแล้วเพราะว่าชินทายองเนี่ยรับดู2ชุดข้างบนก็เอาเป็นว่าเป็นกุนซือที่รู้จักวัตถุดิบนักเตะของอินโดนีเซียเยอะที่สุดคนหนึ่งแล้วอินโดในชุดนี้ ก็จะมีตัวโอนสัญชาติมานะครับที่มีเชื้อสายเป็นอินโดไม่ว่าจะเป็นลูกครึ่งลูกเสี้ยวเนี่ยก็ยังมีอยู่ในชุดนี้นะครับอย่างนักเตะหมายเลข9นะครับที่เล่นอยู่ในลีกของเนเธอร์แลนด์นั่นก็คือเยนส์ลาเว่นนะครับแล้วก็มีตัวจากซัปโปโรที่เล่นในบราซิลนะครับเป็นทีมเยาวชนก็คือเวลเบอร์จาดิม และก็อีกหนึ่งคนเนี่ยเล่นในสเปนนะครับ ที่ติดมาในทีมชุดนี้นั่นคือมาเซลินุสอามาโอล่านะครับก็เป็นเด็กวัย 18-19 นะครับที่กำลังสดๆกันทั้งนั้นเลยที่เหลือก็เป็นตัวที่เล่นในลีกแล้วก็มี นักเตะหลายๆคนนะครับที่มีชื่อกำลังจะก้าวไปติดชุดใหญ่ซึ่งจินทายองเนี่ยก็พร้อมจะหยิบจับเด็กพวกนี้ขึ้นไปใช้งานแต่ด้วยรูปแบบยุทธวิธีการเล่นเนี่ยผมว่าอาจจะต้องไปปรุงในชุดข้างบนซะมากกว่าดังนั้นความใกล้เคียงมันก็พอมีอยู่นะครับซึ่งทางฝั่งของอินโดเองเนี่ยก็ไม่ได้ผ่านมาเลเซียมาง่ายๆชนะไปเพียงแค่1-0 ดังนั้นก็อาจจะพอบอกได้ว่าในรุ่นนี้เนี่ยมันมีความใกล้เคียงกันพอสมควรและใครจะหยิบจับ ฟอร์มในช่วงสำคัญเอาไปได้ซึ่งมันเดินทางมาถึงนัดชิงดำแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าสุดท้ายกำลังใจเนี่ยเรามีให้กับทีมชาติอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นใครทำนะชุดไหนก็ตามขอให้น้องๆเล่นออกมาให้เต็มที่แล้วก็อยากเห็นภาพของการวิ่งเข้าใส่นะครับพยายามเข้าหาฟุตบอลมีปฏิกิริยา reaction ทั้งเกมรุกแล้วก็เกมรับดีๆถ้าสมาธิดีนะครับไม่เสียก่อนเนี่ยก็ไม่น่ามีปัญหานะครับเราก็จะขาดนักเตะที่โดนใบแดงในเกมที่แล้วนะเพียงแค่คนเดียวที่เหลือเนี่ยก็น่าจะพร้อมสมบูรณ์ถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้เต็ม 100% มากก็อาจจะต้องเตรียมร่างกายในการพักฟื้นนะครับจากการที่มีเวลาพักค่อนข้างจะน้อยแต่ก็แน่นอนครับถึงตรงนี้แล้วนะบทพิสูจน์แรกกับเวทีระดับอาเซียนจะไปได้ไกลแค่ไหนก็ 19:30 น.เกมในรอบชิงชนะเลิศนะครับไทยเจอกับอินโดนีเซีย U19 ชิงแชมป์อาเซียนนะครับมีการถ่ายทอดให้ดูทาง AIS Play นะครับใครสนใจก็ลองแวะเวียนเข้าไปดูกันได้นอกเหนือจากภารกิจเชียร์นักกีฬาไทยในโอลิมปิกเกมส์ครับ
ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬา อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนในช่องทาง YouTube Channel ของไทยรัฐสปอร์ตนะครับ ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคนครับ